โอ๊ยฉันนี่ซุ่มซ่ามจริงเลยอะ
คุณเยลลี่เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ตายแล้วโพนี่ รองเท้าฉันเปื้อนหมดเลยอะ คู่นี้แพงซะด้วยสิ โพนี่ เช็ดรองเท้าให้ฉันหน่อยนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เฮ้ย กินอะไรเหม็นๆอ่ะ เฮ้ย นี่ เธอเอาผ้าเช็ดโต๊ะมาเช็ดรองเท้าให้ฉันเหรอ สกปรกที่สุดเลยอ่ะออกไปเลยนะ
ขอโทษด้วยนะคะ
อ่ะ เงินเดือนเดือนแรกของเธอ
ขอบคุณมากนะคะคุณเยลลี่
โพนี่ เธอก็ได้เงินเดือนเยอะเหมือนกันเนาะ เธอจำได้ไหม ว่าใครเป็นคนพาเธอมาสมัครงานที่นี่
คุณเยลลี่ไงคะ
อุ๊ยโพนี่ เธอว่า ช่วงเนี้ยผิวฉันคล้ำๆไหม
ก็นิดนึงค่ะ
แย่จังเลยเนาะ วันหยุดเนี้ย ฉันว่าจะเข้าสปาผิวสักหน่อย งั้นฉันเอาเงินจากเธอ 3,000 แล้วกัน
ฮะ
เธอจะหาอะไร ก็ฉันเป็นคนทำให้เธอได้มาทำงานที่นี่ 3,000 เองน่ะเอามา โอ๊ยบอกให้เอามาไง ถือซะว่าแทนคำขอบคุณไง ช่วยๆกัน เนาะ พอนี่เธอว่าหน้าฉันซีดๆไหมอ่ะ คือว่าช่วงเนี้ยเครื่องสำอางฉันใกล้หมดน่ะ งั้นฉันเอาเงินจากเธอ อีก 2,000 แล้วกัน โพนี่ เนี่ยเสื้อผ้าฉันเก่าแล้ว ฉันใส่ซ้ำทุกวันเลยอะ ถือว่าช่วยๆกัน งั้นฉันเอาจากเธออีกสัก 3,000 แล้วกัน เอามา เอามาสิ ช้า ขอบใจมากนะจ๊ะ เธอนี่น่ารักที่สุดเลยอะ งั้นเดี๋ยวฉันบอกบอสให้เพิ่มเงินเดือนให้เธอแล้วกัน นะ ฉันไปก่อนนะ บาย เด็กดี
คุณเยลลี่ เดี๋ยวก่อนค่ะ
บอสมีอะไรหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวพวกคุณสองคน ตามฉันไปที่ห้องหน่อยนะคะ ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย
ค่ะ
เมื่อกี้ทำอะไรกันเหรอ
อ๋อ ฉันเอาเงินเดือนไปให้แม่บ้านนะคะ
เงินเดือนเหรอ
ค่ะ
แล้วแม่บ้าน ได้เงินเดือนเท่าไหร่ล่ะ
ให้ตามบริษัทให้เลยค่ะ
ฉันถาม ว่าเท่าไหร่
12,000ค่ะ ใช่ไหมคะ คุณแม่บ้าน บริษัทนี่ดีจริงๆเลยนะคะ ให้เงินเดือนแม่บ้านตั้ง 12,000แน่ โพนี่ เธอนี่โชคดีจริงๆเลยนะ ที่ได้มาทำงานบริษัทเนี่ย
12,000เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ฝ่ายการเงินเขาแจ้งมาแบบนั้นเหรอ
ค่ะ
งั้น ฉันขอคืน 3,000 นะ พอดีว่าฉัน จะเอาเงินไปซื้อข้าวกล่องเลี้ยงพนักงานสักหน่อย
บอสทำแบบนั้นไม่ได้นะคะนั่นมันเงินเดือนของแม่บ้านนะคะ
ก็ช่าง ฉันไม่สน ฉันขอนะ ถือว่าช่วยๆกัน แต่ฉันว่าไม่น่าจะพอ งั้น ขอเพิ่มอีก 2,000 แล้วกัน
แต่บอสคะ
เอานะ ถือว่าช่วยๆกันไง จะว่าไป พนักงานที่นี่ก็ตั้งหลายคนนะ ไหนจะมีพนักงาน แม่บ้านรปภ.อีก เงิน 5,000 ก็ไม่น่าจะพอนะ งั้น ฉันขออีก 2,000 ดีกว่า ของเธอ
แต่บอสคะ บอสเอาเงินไปหมดแล้วจะเหลือแค่1,000เดียวเองแบบนี้มันใช้อะไรได้คะบอส
ถ้าเหลือ 1,000 แล้วแม่บ้านล่ะ เหลือเท่าไหร่
เหลือแค่ 4,000 เองค่ะ
4,000 ถ้าเหลือเงินเดือนให้แม่บ้านแค่นี้เนี่ยนะ
มันไม่ใช่อย่างที่บอสคิดนะคะ
แล้วมันยังไงล่ะอธิบายมาสิ
บอสคะ ตำแหน่งแม่บ้านก็แค่ปัดปัดเช็ดเช็ดถูถู งานไม่ได้หนักอะไรเลยนะคะ ให้เงินไปตั้ง 4,000 มันก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะบอส แล้วอีกอย่าง แม่บ้านคนเนี้ย ก็มาจากบ้านนอกค่ะบอส คงไม่ได้ใช้จ่ายอะไรเยอะหรอกค่ะ
ใช่ไหมคะ
บอกบอสเลยสิพูด
พอสักทีเถอะ เธอบอกว่าแม่บ้าน ไม่ต้องใช้เงินงั้นหรอ ถึงเขาจะเป็นแม่บ้านแต่เขาก็ทำงานหนัก เผลอๆทำงานหนักกว่าเธออีก เธอให้เงินเดือนแม่บ้าน 4,000 แล้วเขาจะพอใช้ได้ยังไง บริษัทของเรา จ่ายเงินเดือนให้พนักงานทุกคนครบทุกบาท เพราะฉะนั้น เธอไม่มีสิทธิ์หักเงินเดือนแม่บ้าน แล้วเอาเข้ากระเป๋าตัวเองแบบนี้
ฉัน ไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นเลยนะคะบอส คือ แม่บ้านให้เงินฉันเองค่ะ
อย่างนั้นเหรอ ว่ายังไงล่ะคะคุณแม่บ้าน งั้น ฉันแบ่งเงินเดือนของเธอ ให้แม่บ้านบ้าง เธอคงไม่ว่าอะไรใช่ไหม
ไม่ได้นะคะบอส บอสทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ ฉันยังต้องจ่ายค่าผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะ
เห็นไหม เธอเองก็จำเป็นต้องใช้เงิน แม่บ้านเขาก็มีค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้เหมือนกัน ทุกคนทำงานเพื่อให้ได้เงิน เพราะฉะนั้นอะไรที่เขาควรได้ เขาก็ต้องได้เหมือนกัน งั้นเอาแบบนี้ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป เธอมาทำงานในตำแหน่งแม่บ้าน
แต่บอสคะ
ไม่ใช่แค่ชั้นนี้นะ บริษัทนี้ มีตั้ง7 ชั้น เธอต้องทำความสะอาดทุกชั้น อ๋อ แล้วก็ทำให้สะอาดด้วยนะ เพราะบริษัทนี้เคร่งเรื่องความสะอาด
บอสคะ งานมันเยอะขนาดนั้น ฉันทำคนเดียวไม่ไหวหรอกค่ะ
ปกติแล้วแม่บ้านเขาก็ทำคนเดียว
หงุดหงิด แต่บอส
แต่อะไร
อี ทำไมฉันต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย เอาไปอย่างนี้นะออกไปออกไป
หรือว่าเธออยากโดนไล่ออก
ไม่ค่ะ ฉันไม่อยากโดนไล่ออกค่ะบอส ฉันทำก็ได้ค่ะ
อ่ะ นี่เงินเดือนของเธอ
4,000 ทำไมได้แค่นี้อะคะ
ก็เธอบอกเองไม่ใช่หรอ ว่าแม่บ้าน ทำงานแค่ ปัดปัดเช็ดเช็ดถูถู ได้แค่นี้ ก็พอใช้แล้วไม่ใช่หรอ อ่ะ นี่เงินเดือนของเธอทั้งหมด วันหลังถ้ามีใครเอาเปรียบเธออีก แจ้งฉันได้เลยนะ
ขอบคุณมากนะคะ งานแม่บ้านก็หนักหน่อยนะคะคุณลิลลี่ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ สู้ๆค่ะ
ไปทำงานได้แล้ว
นะครับ
โอ๊ย ฉันนี่ซุ่มซ่ามจริงๆเลยอะ
เกิดอะไรขึ้นครับคุณส้ม
อุ๊ยตายแล้ว รองเท้าฉันเปื้อนไปหมดเลยอะคู่นี้แพงซะด้วยสิ นี่ นายช่วยเช็ดให้ฉันหน่อยได้ไหม
เช็ดรองเท้าเหรอครับ
เร็วๆสิ
ได้ครับ
หืม กลิ่นอะไรเหม็นๆน่ะ อย่าบอกนะว่ากลิ่นเหงื่อตัวแกสกปรก พอพอไม่ต้องเช็ดแล้วจะไปไหนก็ไปไปเดี๋ยวกลิ่นเหงื่อนายเปื้อนตัวฉันหมด
ขอโทษนะครับ
อ่ะนี่เงินเดือนเดือนแรกของนาย
ขอบคุณครับ
แหมเป็นแค่รปภ.อ่ะเงินเดือนเยอะจังนะ อุ้ยดูสิ นายเห็นไหมผิวฉันคล้ำไปหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวว่าอย่างโน้นอย่างนี้เลยนะฉันเป็นคนพานายเข้ามาสมัครงานที่นี่ฉันว่าวันหยุดเนี้ยฉันจะไปร้านสปาสักหน่อยอ่ะ งั้น ฉันขอนาย 3,000 แล้วกันนะ
แต่
3,000 เองถือว่าช่วยๆกันแล้วกันนะ เอามาสิ ฉันบอกให้เอามาไง เอามา3,000 เองถือว่าช่วยๆกันแล้วกันนะ แต่ว่าเครื่องสำอางฉันหมดพอดีเลยนะงั้นฉันขอในเพิ่มอีก 2,000 แล้วกันไปซื้อเครื่องสำอางน่ะ 2,000 นะ นี่ เมื่อกี้ฉันเดินเตะขยะรองเท้าฉันเปื้อนหมดเลยงั้นฉันขอนายเพิ่มอีก 3,000 แล้วกันนะไปซื้อรองเท้าใหม่ อ่ะนี่ของนาย รับไปสิ ขอบใจนะ นายเนี่ย น่ารักจังเลยอ่ะเดี๋ยวฉันจะบอกให้บอสขึ้นเงินเดือนให้นายแล้วกัน งั้นฉันไปก่อนนะอย่าอู้งานล่ะ
คุณส้ม คุณก๊อต เดี๋ยวเชิญคุณสองคนน่ะ ไปพบผมที่ห้องทำงานหน่อยนะ
บอสมีอะไรหรือเปล่าคะ
เมื่อกี้คุณสองคนน่ะทำอะไรกันเหรอ
ฉันเอาเงินเดือนมาให้รปภนะคะ
เงินเดือนเหรอ
ใช่ค่ะ
เงินเดือนรปภเท่าไหร่
ฉันให้ตามที่บริษัทจ่ายเลยนะคะ
ผมถามว่าเท่าไหร่
12,000ค่ะ ใช่ไหมคะคุณรปภ โห นี่ได้เยอะนะคะเนี่ยตั้ง12,000แน่
การเงินเขาแจ้งมาแบบนั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย ผมขอ 3,000 สิ ผมว่าจะซื้อข้าวกล่องแจกพนักงานทุกคนนะครับ
นี่บอสพูดอะไรอะคะ ฉันไม่เข้าใจ
ก็เงินที่คุณถือไง ผมขอนะ 3,000 นะ ผมคิดว่า 3,000 เนี่ยคงไม่พอหรอก งั้นขอเพิ่มอีก 2,000 ละกัน
แต่บอสคะ
ถือว่าช่วยๆกันไง บริษัทผมก็มีพนักงานตั้งหลายคนไหนจะพนักงานรปภและแม่บ้านอีกงั้นผมขอเพิ่มอีก 2,000 นะ
บอสเอาเงินฉันไปหมดแบบเนี้ยฉันเหลือแค่1,000 เดียวฉันจะซื้ออะไรได้ล่ะคะ
เหลือแค่1,000 เดียวเหรอครับ แล้วคุณก๊อตล่ะเหลือเท่าไหร่
เหลือ4,000ครับ คุณเต้
4,000 นี่คุณให้เงินเดือนรปภแค่นี้เองเหรอครับ
มันไม่ใช่อย่างที่บอสคิดเลยนะคะ
แล้วมันเป็นยังไงครับ ไหนคุณอธิบายให้ผมฟังสิ
บอสคะ บอสก็รู้นี่คะ ว่าหน้าที่รปภอ่ะก็แค่ยืนโบกรถทำงานแค่นั้นอ่ะมันไม่ได้หนักอะไรเลยนะคะ ให้แค่4,000อ่ะก็เยอะแล้วค่ะ แล้วอีกอย่างรปภคนนี้ก็มาจากบ้านนอกคงไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเยอะแยะแล้วค่ะ ใช่ไหม
พอสักทีเถอะ ถึงคุณก๊อตจะเป็นรปภ เขาก็ทำงานหนักเหมือนกันเผลอๆเขาทำงานหนักกว่าคุณซะอีก แล้วเนี่ยคุณให้เงินเขาแค่ 4,000 เนี่ย เขาจะพอใช้จ่ายยังไง
เขาก็
บริษัทของผม จ่ายเงินพนักงานทุกคนครบทุกบาททุกสตางค์เพราะฉะนั้นคุณไม่มีสิทธิ์หักเงินเดือนรปภ และเอาเข้ากระเป๋าตัวเอง
มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะบอสฉันไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นเลย เงินรปภเนี่ย เขาเต็มใจให้ฉันเองนะคะ
จริงเหรอครับคุณก๊อต ถ้าอย่างนั้นผมจะแบ่งเงินเดือนคุณให้รปภบ้างได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้นะคะบอสฉันมีค่าใช้จ่ายต้องผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะ
เห็นไหม คุณเองก็ต้องใช้เงินน่ะรปภเองก็ต้องใช้เงินเหมือนกันน่ะ ทุกคนมาทำงานก็เพื่อที่จะได้เงินอะไรที่เขาควรได้ เขาก็ต้องได้เหมือนกัน งั้นเอาแบบนี้แล้วกัน ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป คุณต้องมาทำงานในตำแหน่งรปภ
ฮะ บอสให้ฉันไปทำรปภเหรอคะ บอสทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะคะ
แล้วทำไมจะไม่ได้คุณก๊อตเขาทำได้นี่ครับ
แต่
แต่อะไรล่ะ หรือว่าคุณอยากจะโดนไล่ออก
ไม่ค่ะฉันไม่อยากโดนไล่ออก ฉันทำก็ได้ค่ะ
นี่ครับ เงินทั้งหมดของคุณ
ขอบคุณมากเลยนะครับบอส
ทีหลังอ่ะ ถ้าโดนเอาเปรียบอีก มาแจ้งผมได้นะครับ
ได้ครับ
เย้ ได้เป็นรปภสักที เป็นรปภสบายกว่าตั้งเยอะ ไม่ต้องปวดหัวด้วย